สวัสดีครับนะฮะ เพื่อนๆแฟนเพจนะครับ อาจารย์กิติคุณ พลวันทุกท่านครับ วันนี้ฮะก็มา ที่บ้านคุณแม่ครับอยู่ใกล้กันนะฮะ ก็มาดูแลท่านนิดนึงพอดีท่านไม่อยู่ไปฉีดวัคซีน นะฮะ ก็ก่อนมาเนี่ยก็จะไปวัดพรหมรังสี นะฮะเพื่อที่ไปเอาแมสผ้าเป็นแมสผ้านะครับ นำมาใช้ป้องกันโควิดซึ่งก็มีหน้าข่าวน่ายินดีก็คือว่าตอนนี้ของเมื่อวานอัตราลดลงมาแล้วเหลือผู้ติดรายใหม่แค่30กว่าคนซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับในของนโยบายรัฐบาลด้วยการเคอร์ฟิวและ social distancing นะฮะก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ และก็คงอีกไม่นานครับเราคงจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับขอให้เราผ่านพ้นอย่างเร็ววันแต่เราก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับและท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆให้ผ่านพ้นเรื่องโควิดนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้มีความมั่งมีสีสุขนะครับไม่คนที่ตกงานอยู่ก็ขอให้เขารับเข้าทำงานไวๆนะครับขอให้มีความร่ำรวย นะครับมีเงินมีทองให้มีแต่สิ่งที่เรียกว่าสมหวังสมหวังนะครับเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนถ้าจิตใจเราเข้มแข็งนะครับสวัสดีครับนะฮะท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยและขอให้นาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่านะครับจงช่วยดลบันดาลคุ้มครองให้ทุกคนนะครับใครที่เป็นทุกข์อยู่เนี่ยขอมีสุขเข้ามาในวันมีเงินทองหมุนเวียนรวดเร็วนะครับงานดีเงินทองคล่องร่ำรวยร่ำรวยนะครับและฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่ว่างๆนะครับคอร์สออนไลน์พระยิมซีตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะครับตอนนี้มีสมัคร10กว่าคนละนะฮะก็ขอนะฮะทิ้งท้ายตรงนี้ครับส่งกำลังใจให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีงามเข้ามาสู่ชีวิตครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับนะฮะ มองไม่เห็นเลยใส่แว่นนะฮะ คุณนุชนาถและคุณบุญยุพพรนะครับมีความสุขมากนะครับนะฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจคิดมีเงินมีทองมีความมั่งมีสีสุขสวัสดีครับ